อยากทำกับข้าววันนี้นะคะทำเป็นต้มเค็มเห็ดนางฟ้าค่ะ หายไป 2-3 วันนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยสบายค่ะ เสียงก็เลยหายไปแบบนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะ ใกล้สิ้นเดือนก็เหมือนสิ้นใจทุกคนเงินในบัญชีไม่มีกระเป๋าก็หมดเช่นกัน หยิบเห็ดในตู้นะคะ มาล้างน้ำต้มน้ำให้เดือดนะคะ เมื่อกี้เราใส่เกลือค่ะทุกคน หยิบเห็ดมาใส่หลังจากน้ำเดือดแค่นั้นเอง นี่คือง่ายมากเมนูง่ายที่สุดง่ายกว่าไข่เจียวอีกค่ะทุกคน แค่ต้มน้ำให้เดือดใส่เห็ดลงไปแค่นั้นเอง ระหว่างที่รอสุกนะคะ เราก็มาเตรียมเป็นหอมแดงซอย แล้วก็เป็นพริกขี้หนูซอยไว้นะคะ ไว้เตรียมโรยในขั้นตอนสุดท้ายค่ะทุกคน จะบอกว่าพริกนี่กินแล้วแบบโล่งคอเลย อ่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักใส่ถ้วยเลยทุกคน คือหอมมากจะบอกว่าต้มเค็มเห็ดเนี่ยเป็นเมนูที่กินร้อนๆนี่อร่อยมากแล้วทำง่ายประหยัดด้วย ทีนี้เราก็ใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็บีบมะนาวใส่คนเลคนเลให้เข้ากัน เท่านี้ก็คือกับข้าวสวยร้อนๆนี้อร่อย